อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ขอมาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่า ให้ อภัยครับคำนี้น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันพอสมควร เพราะว่าผมจะใช้คำนี้ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ เริ่มจากการ ยอมรับนะฮะแล้วก็การให้อภัย พูดง่ายมากครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากมากเรื่องแรงบันดาลใจวันนี้ในการพูดถึงเรื่องนี้ก็น่าจะมาเกี่ยวกับข่าวสองข่าวนะครับก็จะไม่อ้างถึงชื่อบุคคล หรือไปพาดพิงอะไรนะฮะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเป็นแรงบันดาลใจที่เอามาเล่ามาแชร์เรื่องนี้ นะครับก็คือ ข่าวแรกนักการเมืองท่านหนึ่งไปปราศัยแล้วก็ไปพูดด้อยค่า ประมาณสถาบัน การศึกษาที่หนึ่ง คราวนี้พอพูดออกไปมันก็มีกระแสดราม่าขึ้นมาเขาก็รู้สึกตัวว่าไอ้สิ่งที่เขาพูด เอ่อมันอาจจะดูไม่ดีหรือรุนแรงเกินไปหรือด้อยค่าคนอื่น อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกจริงๆนะฮะหรือเกิดจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องการเมืองด้วยนะฮะเขาก็รู้สึกผิดละกันตามที่เขาออกมาแจ้งก็ได้ไปขออภัยที่มหาวิทยาลัยที่เขาพูดกล่าวถึงที่นั้น คราวนี้พอไปพูดก็ขออภัยมีดอกไม้ไปให้อะไรประมาณนี้ฮะ แต่สิ่งที่ผม ทัชใจก็คือ อธิการบดีท่านนั้นบอกว่าให้อภัย นะฮะแล้วก็กล่าวเล็กน้อยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่มันจะดำเนินต่อไปได้คือการให้อภัย นะฮะวางลง อันนี้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะฮะมันเป็นเรื่องเกียรติยศและเรื่องเกียรตินี่แหละที่ทำให้คนฆ่ากันมามากแล้ว และเขายอมที่จะให้อภัยได้ผมส่วนตัวนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะฮะมันทำได้ยากมากจริงๆโอเคอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งในระหว่างที่เรื่องที่สอง ก็คือมี ชายคนหนึ่งอาจจะด้วยไม่ได้ไปพูดถึงสาเหตุเขานะว่าทำไมเขาถึงทำแล้วมันทำแล้วมันถูกต้องมันดีงามหรือเลวทรามชั่วยังไงเราไม่พูดถึงละกัน เขาได้ไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งจนถึงแก่เสียชีวิต แล้วตอนนี้เขาถูกจับได้แล้ว แล้วถูกจับได้กลับมาเขาก็ขออภัย อันนี้คือเขาขออภัยนะแล้วก็ขอโทษอะไรก็แล้วแต่ก็เหมือนเดิมผมไม่แน่ใจว่าเขาสำนึกจริงหรือไม่อย่างไรเราไม่พูดถึงแต่มีพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็มา ให้ข่าวว่าเขาไม่ให้อภัยเด็ดขาด ไอ้ตรงนี้ก็ทัดใจผมเหมือนกัน คือ ไม่ได้พูดว่าควรจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยทั้งสองเคสนี้อย่างไรนะฮะแต่ผมมีความรู้สึกว่า อันที่สองเนี่ยที่ไม่ให้อภัยเนี่ยความทุกข์มันจะยังเกาะกิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กัดเซาะความรู้สึกเราไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้เพียงแค่ความรู้สึกของญาติความรู้สึกของคนใกล้ชิดเท่านั้นมันเป็นความรู้สึกของสังคมด้วยที่จะมองว่าเราไม่ให้อภัยหรือเราไม่ยอมให้อภัยกับคนที่ทำผิดทำชั่วอะไร โดยบางทีเราก็ไม่ได้นึกว่า ไอ้ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาอันนี้เราไม่พูดถึงเหมือนกันผมก็จะไม่ไปสรุปบรรยายหรือเห็นใจหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่แค่ผมจะพูดยิงประเด็นตรงที่ว่าไอ้การที่เราไม่ให้อภัยมันก็จะ ติดค้างอยู่ในใจไป นานเท่าไหร่ไม่รู้แหละผมไม่ไม่สรุป แต่ในระหว่างเดียวกันคนที่ให้อภัย มันแม้มันจะไม่ได้จบไปในทีเดียวมันจะยังติดในใจอยู่แต่มันจะทำให้คลี่คลายผ่อนปรนไม่ว่าทั้งตัวเองคนใกล้ชิดและในสังคมด้วย คือสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์ฉะนั้นแล้วอย่างผมเองก็เหมือนกันเราต้องเริ่มต้นจากการให้อภัยให้อภัยตัวเองให้ได้ซึ่งมันก็ยาก ให้อภัยคนอื่นจะยากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถือว่ามันยากค่อนข้างมากๆนะครับ ก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่พยายามฝึกฝนไปด้วยกันกับผมนะครับ เอ่อก็ยังเชื่อว่าถ้าเราให้อภัยการให้อภัยตัวเองให้อภัยคนใกล้ชิดและสังคมมันจะดีขึ้นแน่นอนก็ขอให้ทำกันสำเร็จรวมทั้งตัวเองด้วย ครับ